เย้ ได้รับแล้ว Baby Moby จะเป็นอะไรนะ แกะดูเลยนะคะ หนักมากๆ ไหนเปิดดูสิ วันนี้เราก็จะมารีวิวแพ็กเกจนะคะ ที่เขาจัดเซตมาคุ้มมากเลยอันนี้ ซื้อมาน่าจะพันสองเพราะว่าใช้โค้ดใน Shopee แล้วก็ใช้โค้ดร้านด้วย ชิ้นแรกนะคะเป็นสำลีก้านกระดาษชนิดหัวใหญ่ ไว้ใช้สำหรับเช็ดรูหูของลูกน้อย แล้วก็เช็ดรอบๆใบหูนะคะ ใช้ดีมากเลย ขนาดกำลังดี สำลีก้านกระดาษชนิดหัวเล็กเป็นแบบนี้ อันนี้ไว้ใช้เช็ดรูจมูกนะคะ แบบตอนแรกเกิดก็ต้องใช้น้ำเกลือแล้วก็ใช้คอตตอนบัดอันนี้เช็ดรอบๆในรูจมูก ไม่ต้องแหย่ลึกนะคะ ชิ้นนี้คือสำลีก้านกระดาษชนิดหัวเล็ก เป็นแบบ refill นะคะ เป็นเหมือนเมื่อกี้เลย ก็เอาไว้เช็ดรูจมูกเหมือนกัน เป็น Baby Wipe ผ้าเช็ดทำความสะอาด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำบริสุทธิ์นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ตัวนี้เราก็ไว้ใช้เช็ดหน้าหรือว่าเช็ดก้น เช็ดมือ เช็ดได้หมดเลย เพราะว่าเขาปราศจากแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วย เหมาะสำหรับแบบ เอ่อ ผิวที่เซนซิทีฟมากๆ อันนี้เป็นขนาดไซส์พกพานะคะ ยี่สิบแผ่น Baby Wipe เหมือนกัน ผ้าเช็ดทำความสะอาด แต่อันนี้เป็นแพ็คใหญ่ แปดสิบ ชิ้น ก็จะเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ตัวเมื่อกี้เป็นไซส์พกพา อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ก็จริงๆจะพกพาก็ได้ เพราะว่ามันมีตัวเปิดปิดแบบนี้ มันสะดวก แล้วก็มันจะไม่แห้งด้วย จริงๆก็ไว้ที่บ้านหรือว่าพกไปข้างนอกก็ได้ ชิ้นนี้คือสำลีก้อนใหญ่ สำลีก้อนใหญ่แล้วก็เอาไว้เช็ด เอ่อ ตอนลูกฉี่หรือว่าอึก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยว่าจะชอบเป็นก้อนกลมหรือว่าแผ่นใหญ่ ถุงขยะสำหรับเด็กกลิ่นแป้งเด็กค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงขยะเหมือนถุงขยะทั่วไปเลย แต่ว่าพิเศษตรงที่เขามีกลิ่นแป้งเด็กช่วยลดกลิ่นอึของลูกน้อยหรือว่าฉี่ของลูกน้อยนะคะ เป็นผ้าก๊อซไซส์สองคูณสองนิ้วพัน sterile เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็จะใช้กับช่องปากของลูกน้อยเรานะคะ เราก็จะเอามาพันพันที่นิ้วมือ แล้วก็เช็ดรอบปาก เช็ดลิ้น เช็ดกระพุ้งแก้ม เช็ดฟัน เริ่มใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กเลย ถ้าเกิดว่าลูกมีคราบขาวอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มใช้ได้เลย ชุบกับน้ำต้มสุก แผ่นซับน้ำนมแม่ มี หกสิบ ชิ้นจ้ะ ก็อันนี้เป็นแผ่นซับน้ำนมของ Baby Moby ที่แบบใช้ดีมาก นุ่มแล้วก็แบบว่าช่วยซับน้ำนมทำให้เราไม่ชื้น แล้วก็ป้องกันการเกิดเชื้อราได้นะคะ ลูกก็จะได้ปลอดภัยจากทุกสิ่งอย่าง ลองไปใช้ดูนะคะ เป็นผ้าเช็ดอเนกประสงค์สำหรับเด็ก ก็คือเป็น Baby Dry Wipe อะค่ะ ตัวนี้เราก็ใช้ได้หลายอย่างมากเลย ข้างหลังเขาก็มีบอกว่าใช้เช็ดปากหรือหน้าเช็ดจมูกน้ำมูก ใช้แทนสำลีก็ได้ชุบกับน้ำต้มสุก หรือว่าใช้แทนกระดาษทิชชู่ เพราะว่ามันจะเหนียวดีสำหรับเด็กอะค่ะ ไม่เป็นขุยเหมือนทิชชู่ทั่วไป แล้วก็ใช้เช็ดอุปกรณ์อาหาร เช็ดหลังทำความสะอาดก็ได้ อันนี้เราก็จะใช้ตอนที่เราเช็ดก้นเสร็จแล้ว แล้วเราก็ใช้ทิชชู่ตัวนี้เช็ดซับๆให้แห้งนะคะ เป็นสำลีแผ่นใหญ่จัมโบ้นะคะ สามคูณสี่นิ้ว ก็ชิ้นนี้ก็เอาไว้ใช้ เอ่อ น่าจะเหมาะกับเช็ดก้น เพราะว่าเวลาลูกอึตอนแรกเกิดอะเขาจะอึเหลวใช่ไหม เราก็ใช้ตัวเนี้ยคือปาดเลย ก็สะดวกมาก ใช้แผ่นสองแผ่นก็น่าจะอยู่แล้ว เป็น Sterile Cotton Ball นะคะ อ่า อันนี้เราก็จะเอาไว้เช็ดตาน้อง ก็คือใช้สำลีตัวเนี้ยจุ่มกับ เอ่อ น้ำต้มสุกหรือว่าน้ำเกลือก็ได้ แล้วก็เช็ดตาปลอดเชื้อโรคนะคะ เพราะว่าเขา sterile มาแล้ว สุดท้ายของเราก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้สำลีแผ่นรีดเส้นค่ะ ก็เอาไว้เช็ดหน้าหรือว่าใช้เช็ดเครื่องสำอางของแม่ก็ได้ ใช้เช็ดหน้าลูกก็ได้ ใช้เช็ด เอ่อ ถ้าเป็นลูกผู้หญิงก็น่าจะสะดวกอยู่เหมือนกัน เป็นแผ่นเล็กนะคะ